สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ปอเปี๊ยะครับ
น้องอุ่นค่ะแหมวันนี้สดชื่นมากเลย
ครับ
เห็นหน้าแล้วก็สดชื่นเลยอ่ะนะคะ
เช่นกันครับ
อืมเรายังไม่ได้สวัสดีปีใหม่กันเลย
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ คุณผู้ชมทุกคนนะคะ ก็ยังเป็นบรรยากาศของวันขึ้นปีใหม่เนาะนะคะอ่ะมาอัปเดตข่าวฮอตประเด็นดังเรื่องเมาส์ข่าวแซ่บทั้งวงการในห้องข่าวบันเทิงค่ะ
อืม
รวมไปถึงติดตาม Live สดๆนะคะ ติดตามได้ทาง Facebook นะคะ แล้วก็ส่วนของ YouTube ห้องข่าวบันเทิงค่ะ
ครับเชื่อว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็ยังพักผ่อนในช่วงวันหยุดปีใหม่อยู่นะครับส่วนน้อยจริง
ใช่แล้ว
ๆ ที่ต้องมาทำงานนะครับ
อืม
ส่วนน้อยตรงนั้นคือสองคนตรงนี้
พวกเราเราก็ต้องมีแบบว่าภารกิจเจอคุณผู้ชมไง
ครับผม ใช่ อัปเดตข่าววงการบันเทิงครับ ผ่านปีใหม่มาอัปเดตกันหน่อยดีกว่าว่าศิลปินดาราเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างรวมไปถึงมีเป้าหมายอย่างไรนะครับ คนแรกนะครับสุดฮอตเลยน้องนนท์ธนนท์นั่นเองนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหงานจุกจริง ๆ คอนเสิร์ตใหญ่ให้ดูถึง สี่ รอบนะครับ เจอเจ้าตัวนะนนท์บอกว่าเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตอีกในปีนี้รวมไปถึงหลายคนอยากดูงานแสดงของนนท์นะครับ นนท์เขาจะว่าอย่างไรฟังพร้อมกันครับ เชิญครับ
เชิญค่ะ
ไม่มีไม่มีอุบัติเหตุโชคดีมาก มีชีวิตได้อย่างแข็งแรงดีเยี่ยม โปรโมทคอนเสิร์ตผ่าน เอ สี่ ใบเดียวครับอ่าแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ในปีนี้ได้ทำเอ่อต้นทุนก็ประมาณ ห้า บาทไม่เกินอะไรเงี้ยอัลบั้มแล้วก็เพลงครับ เป็นปีที่ได้ทำงานกับเพื่อนๆเยอะมาก ก็ที่ขั้นหนังสือหรืออะไรต่างๆ เลย แล้วก็รู้สึกว่า happy มากครับ ปีหน้าจะพยายามทำคอนเสิร์ตที่เป็นเกี่ยวกับอัลบั้มใหม่นี่แหละครับคอนเสิร์ตเหรอผมว่าผมน่าจะเน้นที่เพลงครับ แล้วก็น่าจะลองตั้งชื่อได้เท่ดูสักหนึ่งคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยงานแสดงเหรอครับ ก็ยังไม่ไม่มีไอเดียตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่แบบว่าพี่ๆเออหรือเออติดต่อมาอะไรเงี้ยครับคิวแค่เฉพาะทัวร์คอนเสิร์ตอะมันก็เยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัวผมก็รู้รู้รู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้ถนัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แต่ก็เคยเล่นละครเวทีนะก็ใช่ใช่ก็แปดสิบรอบครับตอนนั้นมันมันก็สนุกแต่ว่ามันมีมันมีศาสตร์ที่เราชอบก็คือด้านเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเป็นแสดงจริงๆอ่ะเราก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองหรอกครับ
นี่แหละครับนนทนนท์ของพวกเรานะครับเวลาเจอนนท์รวมไปถึงได้ไปดูงานของนนท์เนี่ยเขาเหมือนมีพลังบวกนะ
อืม ค่ะ
นอกจากเสียงเพราะ entertain เก่งแล้วโอ้โหเรื่องความแบบความตลกเรื่องเล่าอะไรของเขานี่สุดยอดจริงๆ
พี่อุ่นก็บวก พร้อมบวก
พร้อมบวกครับ
เฮ้ยเอาไง เอาไงไม่ใช่
เออคนละบวกกันสิครับเออ
<laughs> คนละบวกเหรอ
ติดตามทุกผลงานนะครับน้องนนท์ครับ
ค่ะ คู่นี้บ้างได้ไหมคะ ซีกับนุนิวค่ะ อุ้ยเขามีงานขึ้นบ้านใหม่กันยังไงเอ่ยคู่นี้เนาะ น่ารักมากเลยนะคะ
อืม
ก็เรียกว่าพากันปังตั้งแต่ต้นปียันสิ้นปีเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคู่ของซีนุนิวค่ะ แฟนคลับซนๆก็ support กันมาตลอด ซึ่งทั้งคู่นะคะก็มีข่าวดีค่ะ แจ้งให้ทราบว่าจะแต่งงานกันยัง
เฮ้ยไม่ใช่สิเออ
อ๋อเหรอเขาจะย้ายเข้าบ้านหลังใหม่ค่ะ ส่วนเฮียเนี่ยก็ซื้อบ้านใหม่แล้วด้วย แต่งานนี้นะคะ น้องนุนิวบอกว่าขาดพ่อบ้านค่ะ ทางด้านเฮียซีเนี่ยนะคะ ลองดูซิว่าเขาจะเสนอตัวแบบเป็นพ่อบงพ่อบ้านไหมติดตามเลยจ้า
อืม เชิญครับ
ข่าวดีคือ เดี๋ยวผมจะย้ายบ้านแล้วแล้วครับ
ตกแต่งมาปีกว่า
ทำมาปีกว่าๆครับ เสร็จแล้วก็เข้าเลยแต่คิดว่าเดือนหน้ามกราก็ย้ายแล้วครับเฟอร์นิเจอร์เข้าแล้วตอนนี้ขาดขาดคนทำความสะอาดบ้านขาดคนสวน
เขาอีก
ขาดคนเลี้ยงแมว
เดือนละเจ็ดหมื่นถูกแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเลิกทำงานแล้วไปเป็นพ่อบ้านให้เลย
ถ้าเดือนละ ถ้าเดือนละเจ็ดหมื่น
แล้วหนูก็ทำงานหาเงินมาเลี้ยงเฮีย
ถ้าเดือนละเจ็ดหมื่นเฮียไปสมัครที่อื่นเถอะบ้าน
ซื้อบ้านแล้วขึ้นบ้านมาแล้ว แต่เหลือตกแต่งยังไม่ได้ออกแบบ
อยู่ไปเรื่อยๆแหละครับซนๆก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้นซีนุนิวก็ยังต้องอยู่ครับ จะอยู่ไปจนกว่าซนๆจะหายไปหมด
อืมเขาดีลกันหน้างานเงินเดือน เจ็ดหมื่น ค่ะ เป็นพ่อบ้าน แต่จริงๆแล้วแบบหลังไมค์ก็อาจจะแบบฟรีไม่คิดตังค์ทำให้ทุกอย่างแม้กระทั่งป้อนข้าวป้อนน้ำก็ได้
เออ นี่แค่ฟังเขาสัมภาษณ์แค่นี้ก็ดูมีความสุขแล้วก็เคมีเขาลงตัวมากเนาะ
ฟิน ฟินมากเลยอ่ะ
ครับผมรอติดตามทุกผลงานนะครับ
ค่ะ
ไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับมากันที่พระเอกหนุ่มหล่อนะครับคุณมิกค์ทองระยะนะครับอยู่วงการมาเนี่ยสิบหกปีแล้วนะครับเขาก็บอกว่าเป้าหมายชีวิตของเขาในวัยสามสิบสามปีเนี่ยเน้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอยากอยู่แบบอายุแปดสิบปีเลยพร้อมกับอยากได้ร่างทองคืนมานะครับที่สำคัญที่สุด
อืม
FC เนี่ยถามเรื่องหัวใจนะว่ามีคนคุยแล้วหรือยังนะครับมีเสียงสัมภาษณ์คุณมิกบางช่วงบางตอนฟังพร้อมกันครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
วงการมา สิบหก ปี บางคนก็ตามผมมา สิบหก ปีเต็มๆฮะ มันเหมือนกลายเป็นครอบครัว support เรามาถึงทุกวันนี้ ก็อยากขอบคุณครับน้องๆ ทั้งพี่ๆ ที่เขาคอย support เราไม่ว่าเรื่องงานละคร หรือไม่ว่าเรื่องธุรกิจต่างๆ เราก็ยังโอเค มีแรง มีแรงทำงาน เรื่องของสุขภาพสำคัญสุดครับ ผมว่านะ ดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพอยากผมก็มีคุยๆกับพี่ๆว่าเอาผมสักแบบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แล้วผมยังเดินแข็งแรงได้เนี่ยผมก็สบายใจแล้ว
ปีนี้ก็คือเขาเรียกให้รางวัลตัวเองเป็น
อย่างแรกคือสุขภาพครับ ช่วงนี้ออกกำลังกายดี แล้วก็ดูแลตัวเองดีใช้ได้นะฮะอย่างที่สองก็น่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจอะไรต่างๆครับอยากอยู่ครับเพราะเห็นหลายๆคนเขาร่างทองกันเยอะแล้วอะไรเงี้ยเราก็ลองดูนะแต่ว่าเราเราอาจจะไม่อัดแน่นกับมันขนาดนั้นแต่ว่าค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรสามสิบสามแล้วนะอะไรเงี้ยเราว่าแต่ว่าเราก็คงไม่ได้รีบขนาดนั้นจะไม่ puppy love อะไรแล้วแหละแต่ว่ามองถึงอนาคตแล้วแหละครับทำงานเยอะก็เลยไม่ทันได้เหงาไม่แน่ครับอนาคตอะไรก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะมันก็มีคุยเล่นๆมันมีอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆต้องแม่ของลูกแล้วแหละจุดเนี้ยอะไรเงี้ยโอ้ยเกณฑ์ผมง่ายๆเลยครับเป็นคนที่เข้าใจคุยกันแล้วสบายใจอะไรเงี้ยฮะให้แบบคอย support กันแค่ช่วงนี้ยังผมว่ายังไม่มีโอกาสได้ได้คุยจริงจังมากกว่า
อืม เป็นไงคะ ส่วนของพี่มิกร่างทองของแท้ต้องรอ
อืม คือ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าแค่เมื่อสักครู่เนี่ย insert ภาพพี่มิกร่างทองเนี่ยทางด้านนี้เนี่ยเสียอาการมากๆเลยเสียอาการสุดๆเลยนะครับคือหุ่นดีจริงๆกล้ามเป็นมัดๆเลยยังไงเดี๋ยวรอติดตามเชื่อว่าเดี๋ยวพี่มิกเดี๋ยวลงรูปอีกแน่นอน
รูปนี้ ค่ะ ค่ะ รูปนั้นน่ะไลค์ประมาณล้านหนึ่งนะ กดไลค์ล้านหนึ่งเนี่ยแปดแสนนี่แล้ว
ครับ อยู่ในนี้แปดแสนแล้ว
กดไลค์แล้ว กดไลค์แล้วนะคะ
<laughs> ครับผม
อ่าที่สามสิบสาม ปีนะคะ วันเกิดครบรอบไปอีกท่านหนึ่งค่ะ
เออ
สามสิบสอง ปีค่ะ คุณเกรท สพลค่ะ
อืม
อัปเดตหน่อยนะ เรียกว่ามา recap นะคะนะเรียกว่าเป็นหนุ่มหล่อนะคะ รวมไปถึงโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานนะทำทุกอย่างแม้กระทั่งชกมวยจำได้ไหมศึกเทนไฟเทนไง
เทนไฟเทนไง
อย่างนี้เลยนะคะอ่ะผ่านวันเกิดมาเป็นยังไงบ้างจ๊ะเกรทจ๋าเล่าให้พวกเราฟังหน่อยจ้า
อืม เชิญครับ
สามสิบสอง ขวบครับปีนี้นี่ของขวัญตัวเองผมไม่ได้ให้เลยเลยเพราะผมก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนแบบเป็นแค่วันวันหนึ่งแล้วกันก็แค่ดูแลตัวเองมากขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าพอยิ่งอายุมากเผาผลาญอะไรต่างๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะเราก็อยากอยู่นานๆเราก็ต้องดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ปีนี้ผมน่าจะอยากสุขภาพดีกว่านี้หุ่นดีกว่านี้ผมตั้งเป้าแล้วผมมีอยากไปลงหลายรายการมากเลยแข่งขันที่ออกกำลังกายในประเทศไทยอะไรเงี้ยอยากจะลองดูอะไรเงี้ยครับมันโตแล้วมันเหงาอ่ะกิจกรรมกิจกรรมในการทำกับเพื่อนมันเปลี่ยนไปครับแต่ก่อนมันอาจจะไปสังสรรค์ปาร์ตี้มากขึ้นเดี๋ยวนี้มันคือลดลดแล้วหันมาออกกำลังกายกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับงั้นเราก็ลองจริงจังกับเพื่อนดูเพราะอันนี้ก็ไม่ได้ทำคนเดียวเพราะไปลงกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับซีรีส์ปีหน้าอาจจะไม่โสดแล้วมีนะมีคู่ใหม่แล้วนะครับมีคู่ใหม่
ไงคะจากสายปาร์ตี้สู่สายสุขภาพ โอ้โห
อืม
กลับมาดูแลสุขภาพแล้วเนี่ยคงหล่อแบบเป็นพันพันเท่าอ่ะ
ร่างทองแน่นอน
อืมร่างทองแล้ว อันนี้เรากดไลค์อีกแปดแสนเหมือนกัน
เออ ครับผม ครับผม
กดไลค์กดไลค์
ก่อนที่พี่ปอบเปี๊ยะจะเสียอาการไปมากกว่านี้เพราะว่าข่าวหนุ่มๆเยอะมากมากันที่สาวๆกันบ้างนะครับพี่จียอนของเราสักนิดนึงนะครับซอจียอนนะ
ค่ะ ค่ะ อุ้ย โอ้ยคนน่ารักอืม
เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในโซเชียลมีเดียก็ฉลองวันเกิดครบรอบสามสิบเก้าปีนะครับจัดเต็มชุดราตรีสีเหลืองฟูฟ่องสุดอลังการนะครับจนเรียกว่า FC เนี่ยยกให้เป็นเจ้าหญิงเบลเมืองไทยเลยนะครับเราไปเจอพี่จียอนมาอัปเดตกันหน่อยดีกว่าว่าชีวิตตอนนี้เป็นอย่างไรรวมไปถึงความรักกับพี่ฮั่นเนี่ยลงรูปน่ารักน่าชังจริงๆเลยฟังพร้อมกันนะครับเชิญครับ
ว้าว เชิญค่ะ
ดีใจค่ะดีใจจริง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 ๆก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดีใจมากขนาดนั้นก็คือรู้สึกรู้สึกแอบเศร้านิดนึงอีกแค่อีกหนึ่งปีก็จะเข้าสู่เลขสี่แล้วรอบนี้ก็ได้ใช้เวลากับแบบแฟนๆด้วยอะไรเงี้ยก็ได้ได้รู้อีกรอบหนึ่งว่ามีคนเอ็นดูเรามีคนรักเราแบบเยอะมากๆอืมก็เลยแบบรู้สึกรู้สึกว่าเราต้องทำดีกว่านี้ <laughs> เพราะว่ามันมีความแบบรับผิดชอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็แบบอยู่ด้วยกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้ของขวัญพิเศษอะไรจากคุณท่านไหม
มีค่ะมีค่ะเขาเขาก็จะเซอร์ไพรส์เราตลอดแต่ว่าพอโตขึ้นเราก็จะแบบไม่ได้ไม่ได้แบบวู่วามกับเรื่องสิ่งของขนาดนั้นแต่ว่าเราจะไปทางแบบลงทุนแทน <laughs> ได้เป็นทองค่ะได้เป็นทองใช่ชีวิตความรักก็ดีดีมากมีอะไรก็ปรับตลอดเป็นเป็นคู่ที่มีอะไรก็คุยแบบไม่ได้ไม่ได้ค้างไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไม่เคยไม่เคยทะเลาะนักเลยแต่ก็แบบก็แบบคุยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยเรื่องแบบความคิดที่แบบเราคิดต่างกันอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบปรับจูนกันตลอดเวลา
นี่แหละครับคู่นี้น่ารักมากๆนะครับทั้งพี่จียอนแล้วก็พี่ฮั่นด้วยนะครับถ้าได้ติดตามแบบโซเชียลมีเดียคู่นี้เขาก็มีคอนเทนต์ให้ให้เราได้ติดตามน่ารักอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ น่ารักมากค่ะ ปอเปี๊ยะจะไม่เสียอาการกับคุณท่านเด็ดขาด เพราะว่ามีเจ้าของแล้ว
อยากให้ได้ยินเมื่อกี้ที่คุยกับผมมากๆเลย <laughs> เออ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ไปที่คู่ซีกันดีกว่าไหมอ่ะความรักมันก็มีหลากหลายเนาะ
ครับผม
อันนี้เขาเป็นเพื่อนเป็นคู่ซีกันนะคะ
อืม
นั่นก็คือหนุ่มเดอะทอยกับโบกี้ไลออน คือเรียกว่าเรื่องราวนี้นะคะ เราต้องอัปเดตกันหน่อย เห็นบอกว่าเพื่อนเขาไม่ค่อย shot feel แล้ว เดอะทอยปกติจะ shot feel เพื่อนตลอด
เออ
เออ ทีนี้เนี่ยโบกี้ไลออนก็บอกความสัมพันธ์ดีแล้วนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้
ครับ
shot feel แล้ว แต่ปรากฏว่าพูดไม่ทันขาดคำค่ะ shot feel มาเลยแล้วเดี๋ยวอัปเดตเรื่องผลงานการแสดงของเธอด้วยนะคะ
เออ
ไปดูกันจ้า
เชิญครับ
ช็อต feel เหรอ ไม่มีพวกเรารักกันแล้ว
ตอนไหน รักกี่โมง
นอกจากเอ่อจะเป็นนักร้องแล้วได้รับบทเป็นนักแสดงท่านหนึ่ง ปีนี้มีเพลงร้อยล้าน แล้วก็มีภาพยนตร์ร้อยล้านค่ะ เย้ ดีใจมากเลย
รู้แล้วครับ จริง ๆ ชีวิตจริงก็เหมือนผีแบบทุกวันอยู่แล้วมาบ้าน มากี่โมงไม่รู้แบบอยู่ดีก็มาโผล่ที่บ้านแล้วเหมือนผีเลย เป็นผีที่สวย สองพันยี่สิบหก ครับ จะเป็นอัลบั้มของสุดยอด บอยกรุ๊ปที่ที่ดูแลไว้ครับ ที่จริงเป็นเรียกว่า T-Pop Triple V หล่อมากบอกเลย
เราคัดจากอะไรก่อน
คัดจากความสามารถล้วนๆเลยครับ แต่ว่าหน้าตาคือแบบ
กินขาด
กินขาดเออแบบโชคโชคดี ผมไม่รู้ว่าเพลงผมจะปล่อยเมื่อไหร่เหมือนกันนะเลย อ๋อต้องทำใช่ไหมครับเดี๋ยวผมรอ ช่วยโบกี้ช่วยน้องๆเพื่อนๆดีกว่าครับ
เขาให้ไปดูหนังบอกไม่ดูรอผ่านแอป shot feel ปะล่ะ แล้วบอกว่ารักกันแล้ว รักกันตอนไหน รักกันกี่โมง
เพื่อน
เนี่ยคู่นี้น่ารัก
เพื่อนหยอกกัน
เพื่อนหยอก
คู่นี้เวลาเขาพูดคุยกันเนี่ยก็จะมีไวรัลให้เราได้ติดตามเสมอ
อย่าให้รู้นะว่าเพื่อนกันแล้วสุดท้ายก็คือแบบเนื้อคู่ประตูถัดไป เอ้ยสิ้นสุดทางเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะ
<laughs> เนี่ยเขาหยอกเรื่องนี้กันบ่อยมากนะครับรอติดตามรอติดตามนะครับ
เออ ค่ะ
ไปต่อกันที่หนึ่งนักร้องคุณภาพนะครับพี่แหลมนั่นเองนะครับพักหลังนี้ FC คิดถึงพี่แหลมมากเพราะว่าเราจะเห็นบทบาทของพี่แหลมเนี่ยในบทบาทนักแสดงซะเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมือปืนที่ผ่านมาไงนักลงนักเลงโฟคงโฟคิงไงแล้วพี่แหลมทำได้ดีมากในบทบาทนักแสดงนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
FC ก็คิดถึงนะว่าทิ้งงานเพลงแล้วหรือยังครับพี่แหลมครับคิดถึงมากเลยเพลงของพี่แหลมนะครับเจอเจ้าตัวอัปเดตเรื่องนี้กันหน่อยครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
เป็นอย่างนั้นได้ เพราะว่าในการเล่นดนตรีอาจจะซิงเกิลอาจจะยังออกมาไม่ได้เยอะ ผมเองก็ต้องขอบคุณเรื่อง โฟร์คิง อ่ะสองอ่ะถูกไหมที่ทำให้เห็นเราอีกครั้งหนึ่งแล้วผมก็ได้กลับมาในเส้นทางของถนนบันเทิงนี่แหละผมได้กลับมากับดนตรีเพราะว่าหนังเรื่อง โฟร์คิง อะไรอย่างนั้น เพราะนั้นมันก็คงจะเป็นภาพจำให้กับทุกคนบางคนก็ยังเรียกผมบางอยู่เลย พี่บางพี่บางมันเป็นชีวิตเราอะจริง ๆ แล้วชีวิตผมอะเป็นนักดนตรี เป็นศิลปิน แต่งเพลงเล่นดนตรี จริงๆนี่คือชีวิตของผมภาพยนตร์เนี่ยเป็นชีวิตใหม่ เป็นเส้นทางใหม่ มีเพื่อนใหม่ การเรียนรู้ใหม่ มีความสนุกใหม่ ๆ มีเพื่อนใหม่ ๆ ก็ไปได้ครับ คิดว่าโอเค คิดว่าเรามีเพื่อนร่วมทาง ยังมีความฝัน ยังมีพลังกับดนตรีอยู่ตลอดเวลา
นี่แหละครับยังมีความฝันยังมีพลังด้านดนตรีตลอดเวลาขนาดพี่แหลมสัมภาษณ์นี่ยังดูเท่เลยนะ
อืม โอเค เท่มากเลย
คืออย่างที่พี่แหลมบอกเลยว่าติดภาพไปแล้วเรียกเขาว่าเป็นพี่บางไปแล้วอะใครได้ดูโฟคงโฟคิงเนี่ยโอ้โหเขาเขาสุดยอดมากครับ
ติดบทบาทการแสดงใช่ไหม
ใช
แต่นี่
่
FC ค่ะ ฟังแล้วโล่งใจว่าไม่ทิ้งผลงานเพลงแน่นอน
เออ รอฟังกัน
รอนะคะ FC รอฟังอยู่ค่ะ
ครับ
เอาพักครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้ามาอัปเดตเรื่องราวของพี่บุ๋มปนัดดาค่ะ อุ้ยหลายคนเดี๋ยวนี้เขาฮิตวงการเมืองไง
ใช่
วงการลงการเมืองมันสั่นสะเทือน พี่บุ๋มค่ะ พี่บุ๋มจะลงบ้างไหม เดี๋ยวรอฟังคำตอบสักครู่เดียวค่ะ
ครับ